อำนวยการฝึกซ้อม
อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสุจินล่าคำนะครับคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับคุณครูสุขสวัสดิ์คำผางคุณครูอุเทนสารศรีและคุณครู
ณัฐฐาทิพย์สุมวงศ์นะคะ
ณัฐฐาทิพย์สุมวงศ์นะครับ สามสามสามทหารเสือของกลุ่มสารศิลปะของเรา
โอเค
นะครับ เรียกแบบย่อๆว่าจรวัดนัดครับ
ค่ะ
วงโยธวาทิตจากโรงเรียนไพรบึงวิทยาคม คทากร นางสาวออนปรียารำพักดี นางสาวอินทิรา
มากเลยครับคทากรตอนนี้คิดว่าน่าจะหิวข้าวแล้วนะครับ
ค่ะ
หันเยอะไม่ได้ครับชุดฟิตครับเป็นชุดผู้สาชุดผู้ชาย
ใช่ค่ะ ชุดผู้ชายค่ะ
มันเลยครับนะฮะ
ใครอ้วนกว่านี้ไม่ได้นะคะชุดฟิตมากนะคะ
<laughs> ไม่มีสิทธิ์อ้วนไปกว่านี้นะครับเพราะเราไม่มี เรา ให้โควต้าแค่นี้ครับตามมาด้วย ด้วยใครอ่ะ
กองกองเกียรติยศโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมค่ะ
กองเกียรติยศโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกดรัมเมเยอร์ นางสาวสุ
ครับใส่ชุดดำครับนายดนัยสุภาพครับสุดหล่อประจำบ้านสำโรงทันนะฮะ คนถือพานพุ่มตอนนี้จะร้องไห้แล้วนะครับ อ้ายภูมิ อ่าต่อไปเป็น
สีแสดมาในทีมบุญบั้งไฟนะคะ
โอ้ บุญบั้งไฟ
สโลแกนขบวนพาเหรดบั้งไฟโก้โอฮะโอสีนางสาวจารุวรรณโลมาศดรัมเมเยอร์
อ้าว
นางสาวอาทิตยาแสวงสุข ผู้
บั้งไฟอะไรนะบั้งไฟ
บั้งไฟโก้โอฮะโอสีแสดค่ะ
บั้งไฟโกโอฮะโอรถครูสมโพธครับ ใครขับครับข้างในโปรดแสดงตัวคนขับด้วยนะฮะ มาเองครับนึกว่าโดนขโมยนะครับ บั้งไฟ ดูข้างหลังบั้งไฟสิครับครูบัวลิน
ก็จะเป็นโอ้เรียกเรียกว่าอะไรคะ
โอ้นี่ต้องลอง เสริมบั้งไฟไหมบั้งไฟนี่ต้องจังไรได้ครูสมโพธ
อัน
เอ่อประหลัดขิก
อ๋อประหลัดขีกนะคะ
โอ้บั้งไฟใหญ่ต่ำแต่เทวดาตกลงมาสักดินเกเดนี่เขาวางสี่บอ
ค่ะจาก
แต่สีเหลืองมีสี่ขานะครับ
อ่ามี Teacher บิดี้ด้วยนะคะ
เก่งกว่านะครับเก่งกว่าสีแสด
อ่า Teacher บิดี้นะคะจากป้ระเทศแคเมรูนค่ะ
โอ
Teacher มาดู
แค่ไม่รู้ที่เชื่อแล้ว ตามด้วยขบวนสีฟ้าครับโยนเบาๆครับโดยน้องเตย
สโลแกนขบวนพาคุณชาติค่ะ ผู้ถือป้ายสีนางสาวปานิสราเป้งทอง ผู้ถือธงสีนายธรรมรัตน์ผาวสุข
สวยค่ะ
สวยอยู่ฮะสีฟ้า leader สวยอยู่โดยน้องนุกนะฮะ
อ่าตามด้วยทัพนักกีฬาสีฟ้านะคะอ่าคัดหน้าตาด้วย
พ่อค้าโอนเงินให้ฟ้าหน่อยอ้าว
โอ้ช่วงนี้
พ่อค้าโอนเงินให้ฟ้าหน่อยเป็นคำขวัญของคณะสีเลยนะคะ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแชมป์
ว้าวนะคะแชมป์แน่นอนนะคะ
ว้าว ได้แชมป์แน่นอนครับ แชมป์อันไปแล้วหนึ่งแมตช์นะฮะ
เอาไม่ใช่คนที่นั่งบนรถเหรอคะมากๆนะคะ
ฮัก อันนี้มาในธีมอะไรเอ่ย
ฟ้าสาคเรศน่าจะ
เออฟ้าสาคเลศอ้าวข้างหลังโอ้สงกรานต์แล้วนี่โอ้ท่านประธานช้างมาเองเลยอย่าสาดน้ำนะครับ
อ่าเขาตีโจทย์มา
ว้าวอัน่นี้เพิ่งจะปีใหม่เองแต่เขาข้ามไปสงกรานต์แล้ว
สวัสดีคะ อยากให้ถึงไวๆค่ะ
<laughs> อยากให้ถึงสงกรานต์แล้วจากคณะสีฟ้าครับสวยงามมากสมกับความทุ่มเทจริงๆของท่านประธานช้างทรงงานหนักมากท่านประธานสกลินเบ
ค่ะ
นะคะ
ญจมปทุมวดีนะครับ
สโลแกนก็คือลอยสิ่งไม่ดีมีสุขสันต์ลอยกันวันนี้ดีไหมลอยทุกข์ให้ไกลลอยกระทงโชคดีเอ่ยนั่นเองค่ะ
สิ่งไม่ดีน่าจะกำลังถือป้ายอยู่ครับตอนนี้โดยพี่ฝนเป็ดแก่และพี่บิ๊ก
ดรัมเมเยอร์นะคะเด็กหญิงหทัยชนกผสมศรีนั่นเองค่ะผู้ถือป้าย
โอ้
นายกันนภัสนะคะผานแสงเสา
เชียร์ลีดเดอร์มีขนด้วยสีชมพูมีขนเยอะด้วย ว้าวโอ้น้อง
กระทงนะคะเพราะว่าเขามาในธีมลอยกระทงมากนะคะคนถือธง
อ่านไม่ออกเนี่ย ไอโชกุนหล่อมากเลยครับโอ้ท่านทำงานหนักมากครับรถเข็นคันนี้ท่านแต่งเองนะฮะเดี๋ยวข้างบนนั่นคืออะไรนั่น
นางนพมาศค่ะ
นางนพงาบไอคนกลางร่มนะกลางให้แต่ตัวเองได้นั่น
ในสีเหลืองนะคะส่โล
อาสีเหลือง
สโลแกนขบวนพาเหรดสีเหลือง
ตอนอยู่สีเหลืองนะฮะ
ประธานสีนะคะนายสุภกรนะคะที่มาที่อาม่านะคะแล้วก็ดรัมเมเยอร์เด็กชายนราทิพย์ศรี
อ่า เด็กพอพิธีกรเราอยู่สีเหลืองทั้งสองคนนะครับ และก็ประธานสีท่านต่อไปครับน้องโต้งม
ไม่ค่อยลำเอียงนะคะ
สี่ ครับเตรียมลงสมัครแล้วยกมือนะครับชูมือหน่อยเออเลือกด้วยนะครับปีหน้าปีนี้ซ้อมแล้วจากการ
คะ
อันนี้คือเขาเรียกออกเสียงอะไรนะกันชาโอ้ออกเสียงไม่ถูก
กันชาอ่ารำตรดนะคะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของโรงอำเภอไพรบึง
โอเค อ่ามีธิดาสี่เผ่าด้วยครับโบสถ์อุโบสถวัดปราสาทเยอะลอยมาเลยนะครับโอ
อ่าสวยงาม้ค่ะบึงของเรานะคะ
อ่า
อ่าต่อไปธีมจากสีเขียวค่ะ
ธีมสีเขียวนะคะมาในชื่อผู้ถือป้ายก็คือเด็กหญิงเปียนทิพย์ที่แพงนะคะผู้ถือธงนายธนพงศ์
ของเขาคือคนรวยหวยแหลกนะฮะ สโลแกนของผู้ถือธงจากห้องมหาแนคิดฮอดอ้าว
ปล่อยนกปล่อยปลา
ปล่อยนกปล่อยปลายังได้แต่ถ้าเขาไม่รักต้องทำใจมันคล้องจองตรงไหนเนี่ย
เศร้า